ถามนะครับหลวงตาครับผมนะครับ
นะ
ตั้งแต่ตั้งแต่หม่องจอมปลวกนี่ขึ้นเพิ่นขึ้นมานี่มีหยังที่มาเข้าฝันเข้าหยังหลวงตาบ่เป็นจังไดหลวงตาที่เป็นคนที่ว่าเห็นครั้งแรกแหละมีความรู้สึกว่าอยาก
เห็นเห็นครั้งแรกนี่ไปนอนฝัน
ครับ
ไปนอนฝันว่ามีเด็กน้อยเนี่ยไปบอกว่าหลวงตา เจ้าไปเอาเลขเด้ออยู่ไสล่ะอยู่จอมปลวกหมองหลวงตายืน
อ่ะครับผมพี่น้องนะครับเนาะสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของบ่าวยาคนเดิมนะครับผมวันนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งตัวเลขนะครับผมในอยู่ที่จอมปลวกนะครับผมหลักกิโลนะครับผมตัวเลขในหลักกิโลเด้อพี่น้องเด้อซึ่งเข้ามาแล้วนะครับเนาะห้างวดนะครับผมเข้ามาแล้วถึงห้างวดนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งตัวเลขนะครับผมที่ยังบ่ทันได้ออกนะครับผมในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกสี่นะครับผมว่าอยู่ในจอมปลวกนี่ก็สิมีตัวใดแน่นะครับเนาะที่ยังบ่ทันได้ออกนะครับเนาะก็ที่เห็นเห็นก็สิออกไปแล้วนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดนะครับผมหนึ่งเจ็ดนี่ออกมาสองเทื่อแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวที่ยังบ่ทันได้ออกนี่ก็แอดก็สิพามาเบิ่งนะครับผมสิมาจับมาแจงให้เบิ่งนะครับเนาะว่าตัวใดที่ยังบ่ทันได้ออกนะครับเนาะไปเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง
อ่าเป็นเด้อครับผมนะครับ
เออหลวงพ่อเอ้ย
โอ้หลวงพ่อ
นมัสการครับพระอาจารย์
ครับครับ
พระ
ไม่ปล่อยเอาใส่เจ็ดหนึ่งจะได้จะไปออกเจ็ดศูนย์
ใส่ขออาจารย์
โอ้โห ครับ
งวดตรงนึงนี่
ครับผม
โอ้กราบนมัสการครับ
เอาใส่หาสองไปออกสองหา
ใส่หาสองออกสองหาครับซ้ำถือตัวอาจารย์
นี่เด้นี่หาสองนี่
ครับผม
โอ
ออกส้องหา
ครับ
มานี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่เอาไปกินแล้ว
เกี่ยวไปกินแล้ว
สองเทีย
สองเทีย
สองเที่ย
ครับผม
อืม
นักตัวไหนแน่เนาะครับที่ไหนหลวงตามาคิดว่า
จังว่านี่แหละ
อ่า
อ้าวหลวงตาคิดว่าจะไหนเนาะสิมีตัวใดมาเพิ่มเติมบ่ครับ
หนึ่งสามหนึ่งนี่แหละ
หนึ่งสามหนึ่ง
โอ้หนึ่งสามหนึ่งหลวงตาว่า
หนึ่งสามหนึ่ง
โอ้อืมครับแอบรถนะครับคุณพี่เออแอบ
อันนี้ข่อยเห็นก่อนหมู่ได้นี่ที่ที่แรกผ้มมีผู้ได้เห็นดอก
โอ ครับบอกคนแม่นครั้งแรกเลยที่
ที่
ครั้งแรกเลย
ที่ที่ที่มองนี่ที่มีคนเริ่มติดตามนี่ก็
เออข่อยมาได้ไปก่อนหมู่แล้วบัดที่นี่ก็เลย เอาพากัน เอาไปว่าซั่นดอก
ครับ
ตอนตอน
อืม
พากันเอาไป
ตอนอาจารย์ได้ได้ได้ตัวใดครับ
ได้ไอ้หนึ่งสาม
หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งสาม
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
โอ้
แล้วก็มาหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดอีก
หนึ่งเจ็ดสองเทีย
โอ
อ๋อ
้ แสดงว่าหลวงตานี่ได้ประจำ
จะได้น้ำนี้แล้ว
โอ้หลวงตาอยู่แถวนี้บ่ครับ
เออ
อยู่ทางนั้น
โอ้อยู่ข้างในเดี๋ยวครับผมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับงวดนี้หลวงตามีตัวใดมากเป็นพิเศษบ่ครับสำหรับงวดนี้
เอา
เมื่อนี้ก็ยังว่าสามกับหนึ่ง
สามกับหนึ่ง
สามกับหนึ่ง
อ้าวสามกับหนึ่งเอา
กันห้ามันสี่สูงก็สี่เป็นสองแล้วตัวสามสองแล้วตัว
โอ
โอ้สามสองกันกั้น
สามสอง
โอกาสที่เป็นไปได้
อาจจะเป็นไปแค่นั้นละ
อืม
ครับผม
สามสองสองสามกันห้าเทียที่เป็นไปได้
โอ้ครับผม
ครับ
เพราะว่ามันหาสองไปเหรอดิ
ครับหาสองคนไปแล้ว
สองหาไปแล้ว
ครับผม
เหลือสองสามครับหนึ่งสามหนึ่งบ่ครับ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งแล้วก็ สองสามสามสอง
ครับผมสอบถามนะครับหลวงตาครับผมนะครับ
อ่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่หม่องจอมปลวกนี่ขึ้นเพิ่นขึ้นมานี่มีหยังที่มาเข้าฝันเข้าหยังหลวงตาบ่เป็นจังไดหลวงตาที่เป็นคนที่ว่าเห็นครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกว่าอยาก
เห็นเห็นครั้งแรกนี่ไปนอนฝัน
ครับ
ไปนอนฝันว่ามีเด็กน้อยเนี่ย ไปบอกว่าหลวงตา เจ้าไปเอาเลขเด้ออยู่ไสล่ะ อยู่จอมปลวกหมองหลวงตายืนลงเบิงนั่นแหละว่าซั่น
โอ
ก็เลยมามาเห็นหนึ่งหา
้ ไม่เห็นหนึ่งหาครั้งแรกครั้งแรกที่หลวงตาได้ได้เลยคือหนึ่งหา
เห็นหนึ่งหาครั้งแรก เออ
โอ้บัดหลังจากนั้นมา
ก็เลยเอาหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดสองสามเนี่ยเอาหมดสุโตละอ้อมเสานี่
ครับ
หากแต่ว่าไปถือหนึ่งหา
โอ
ไปถึงหนึ่งหา
บานี่มารอบรุ่นมาอีกมันได้ถือหนึ่งสาม
้ ครับ
รอบรุ่นมาอีกมาได้หนึ่งเจ็ด
อ่า
หนึ่งเจ็ดมาได้สองเทีย
ครับ
เราแสดงว่า เขามาหางวดหกซ้อนหางวดบ่ครับ
หางวด มันสี่หกงวดตั้งแต่ ไทยบ้านนี่เขาว่ากันมาเบิ่งที่แหลก
อืมหาหกงวดแล้วตัวนี้
หาหกงวดครับ
หาบ่ทิมได้ล่ะ
ครับ
งวดวันหนึ่งนี่ข่อยใส่เจ็ดหนึ่งข่อยบ่ได้บ่คิดว่ามันสิเป็นเจ็ดศูนย์
โอ้แต่งวดนี้หลวงตาให้ให้มาแล้วคือว่าสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะ
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งนี่แหล้ว
โอ
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งถ้าขึ้น
ก็
มีขึ้นมีลงบ่ครับ
มันก็ แล้วแต่เฮาสิอันนี้เอา
ครับ
ครับผม
เออ
โอ้
หนึ่งสามหนึ่งกับสองสามเนาะหลวงตาที่ชอบนี่เนาะ
เออ
อ่ะนะครับผมมาตรการนะครับปูเด้อ
อ่าครับผมนั่นครับปูแล้วก็ชอบนะครับผมปูแล้วชอบตัวนี้เด้อพี่น้อง
อ่ะนะครับผมกับหลวงตาเราก็เป็นคนแรกนะครับเนาะนะครับก็เป็นคนแรกที่มามาพ่อนะครับเป็น
อืม นี่ปูแล้วชอบนะครับผม ปูแล้วชอบหนึ่งสามหนึ่งนะครับเนาะ
อ่าเป็นไอ้กุมารบ่เป็นกุมารหรือว่าเป็นคนหน่อยเนาะ
เป็นกุมารแล้วว่าเป็นกุมารเด็กน้อยเด็กน้อยกุมารว่าสันมาเข้าฝันนะครับผม
เป็นเด็กน้อยไปเข้าฝันบอกว่ามามาเอาเรียกอยู่หลักกิโลหลักนี้
หลวงตาผมก็
ครับผม
ครับผมเอา
เป็นคนแรกนะครับผมบอกง่ายนะครับเนาะเป็นคนแรกที่
อืม
ครับ
นี่นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยในเสียงลมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่กลางทงนะครับผมลมมันแห้งนะครับ ตอนนี้ลมแห้งจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งครับพี่น้องครับนี่เป็นเลขหนึ่งนะครับผมเลขหนึ่งนะครับผม เลขหนึ่งนะครับผม ข้างล่างลงมาก็จะเป็นหนึ่งสามนะครับเนาะพี่น้องเป็นหนึ่งสามนะครับ หนึ่งสามนี่ยังไม่ทันได้ออกเด้อพี่น้องเด้อ เลขหนึ่งสามนะครับยังไม่ทันได้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ออกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง ครับผมมาเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะว่าจะเป็นตัวใดนะครับ ฝั่งนี้ก็สิบเจ็ดแล้วครับผมหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ มาเบิ่งฝั่งนี้นะครับผม ขอโทษขออภัยในเสียงลมนะครับพี่น้องเด้อลมอาจจะดังนะครับเนาะฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งหานะครับพี่น้องหนึ่งหาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหาครับผมหนึ่งหา นะครับเนาะหนึ่งหา นี่ครับผม นี่ก็สองสามนะครับผมสองสามนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นสองสามนะครับ แต่ว่าหนึ่งหากับพระท่านได้ออกเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่งหาพระท่านได้ออกนะครับเนาะเพราะว่างวดว่างหันเป็นออกเป็นสองหาครับผมออกออกสอง นะครับผมแล้วก็มาออกตัวนี้ครับหานะครับเนาะก็เป็นสองหานะครับผมเป็นสองหานะครับผมสองหา ก็สิมีหนึ่งสามนะครับผม ที่ยังไม่ทันได้ออกนะครับเนาะหนึ่งสามครับผม กับหนึ่งหานะครับเนาะกับหนึ่งหา กับหนึ่งสองนะครับเนาะหนึ่งสองนี่ยังไม่ทันได้ออกนะครับเนาะก็สามารถ นี่กับจับจับหากันได้นะครับพี่น้องจับหากันได้คือว่าจับ จับใส่กันได้นะครับพี่น้องจับใส่กันได้เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขอยู่ในนี่นะครับผมถ้าถ้าบ่สั่นก็เดี๋ยวแอดมินจะจับให้ตอนถ่ายก็ได้นะครับเนาะแอดมินจะขออนุญาตจับให้ตอนถ่าย สิพามาเบิ่งข้างหลังนะพี่น้องมาเบิ่งข้างหลังนะครับ เบิ่งข้างหลังนะครับผม ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังแผ่นแผ่น แผ่นหลักกิโลเพิ่นนะครับเนาะมาเบิ่งข้างหลังนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ถ้าเบิ่งข้างหลังนะครับเพื่อว่าพี่น้องท่านใดอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขนะครับเนาะ เพื่อว่าพี่น้องท่านใดอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขนะครับ ข้างหลังนะครับเนาะข้างหลังเพิ่นนะครับเนาะ ครับ ข้างหลังเพิ่นนะครับเนาะ เห็นเป็นเห็นเป็นตัวใดก็บอกกันนะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้เสียงลมมันแห้งครับผมลม เสียงลมอาจจะดังนะครับเนาะ นี่นะครับแผ่นหลังเพิ่นนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง เห็นเลขสามนะครับผม เลขสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม เป็นคือเลขสามครับ ตั้งนี้เป็นคือเลขหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมเป็นคือเลขหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ นี่คือเลขหนึ่งนะครับนี่นี่คือเลขหนึ่ง นะครับเนาะ นี่หนึ่ง ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งอีกพี่น้องเบิ่งอีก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  นี่พี่น้อง เห็นป่ะครับขออนุญาตสี่เลยครับพี่น้องเด้อขออนุญาตสี่แป๊บนึงเด้อพี่น้อง นะครับเนาะ ขออนุญาตสี่เด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นเลขหาป่ะครับนี่ครับนี่ เลขหานะครับ หาชัดว่าพี่น้องหาชัดๆเลยครับผม นี่คือคือกันครับผมขันบ่หนึ่งกับเจ็ดแล้วพี่น้อง นี่ครับผมบ่หนึ่งกับเจ็ดนะครับเนาะ นี่ อืมบ่หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมข้างหลังนี่ครับบ่หนึ่งกับเจ็ดนะครับเนาะ อืม เห็นเป็นหากับเจ็ดครับไอ้พ่องพ่อง
ห้ากับเจ็ด
ครับผม
โอ้เห็นตัวเดียวกันนั่นน่ะ
แต่ว่าเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งกับเป็นตัวเดียวกันได้ไหมพี่คำพ่อง
โอ้เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวกัน
ครับผม
แต่เห็นให้กันเห็นห้ากับเจ็ดด้วยกันอยู่นั่นน่ะ
โอ
ห้ากับ้เจ็ดคือกัน
คือชัดแต่เนาะบัดนี้เนาะหากับเจ็ดนี่เนาะพี่น้อง
อาจารย์เราก็เห็นห้ากับเจ็ดนะครับอยู่ด้านหลัง
ครับผมหากับเจ็ดนะครับเนาะ นี่นะครับผมเอาเบื้องข้างล่างนะครับ ข้างล่างสิเป็นขึ้นหนึ่งสามนะพี่น้องเนาะนี่เลขหนึ่งครับผม เนี่ย นี่เลขหนึ่ง นะครับนี่เลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิว่าเป็นเลขสามพี่น้อง ครับผม เป็นเลขสามนะครับเนาะแอดเห็นเป็นเลขสามนะครับ แนวทางให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามาเบิ่งฟังนี่นะครับเนาะ นี่หนึ่งสามครับผมนี่ก็หนึ่งสามนี่พี่น้อง นี่หนึ่งสามครับหนึ่งสามอยู่ข้างหลังก็เห็นเป็นหนึ่งสามเหมือนกันครับผมนี่ก็เลขหนึ่งนะพี่น้องเด้อเลขหนึ่งนะครับเนาะ เลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตจับคู่ให้นะครับเนาะขออนุญาตจับคู่ให้นะครับผมขออนุญาตจับคู่ให้แป๊บนึงครับผม เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวแอดมินสิมาขออนุญาตสรุปนะให้นะครับเนาะตัวเลขอยู่ใน หลักกิโลจอมปลวกนะครับเนาะว่าสิมีตัวใดแน่นะครับผมที่แน่ๆก็มีหนึ่งมีสาม มีเจ็ด มีห้า มีสองนะครับเนาะมินสิขออนุญาต เอามาร่วมกันนะครับผมสิจับคู่ให้พี่น้องนะครับเนาะในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาสองห้า หกสี่นะครับผม ก็เป็นแนวทางให้ได้พี่น้องเด้ออ่ะมาเบิ่งพร้อมกันนะครับผมแอดมินจับให้แล้วนะครับเนาะนี่ครับผม อ่ะเบิ่งเอาพี่น้อง ครับผม งวดก่อนนะครับผมงวดวันที่สิบหกนะครับผมสิบหกกรกฎาคม จับเบิ่งดีๆพี่น้องเด้อเข่าสามตัวตรงนะครับผม เข่าสามตัวนะครับผมสองห้า เจ็ด นะครับเนาะสองห้าเจ็ดนะครับผม แต่ว่าแอดบ่ได้จับสามตัวให้เด้อ นะครับผมว่าหันงวดว่าหันนะครับเนาะบ่ได้จับสามตัวให้ นะครับแอดจับแต่สองตัวให้นะครับพี่น้องแอดจับแต่สองตัวให้นะครับก็คือ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามสองสามห้าสามเจ็ดสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเนาะแต่ว่าที่ออกไปแล้วก็คือหนึ่งเจ็ด สองห้า สองเจ็ด นะครับเนาะ ที่เหลือบ่ทันได้ออกก็คือหลักสามพี่น้อง หลักสามบ่ทันได้ออก นะครับนะเลขสามบ่ทันได้ออกพี่น้องเลขสามบ่ทันได้ออก ก็คือหนึ่งสาม สามสองสามห้าสามเจ็ดนะครับผมที่ยังบ่ทันได้ออกนะครับเนาะนี่แหละครับผมที่แอดมินได้ ได้เอาตัวเลขนะครับผมที่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมแอดได้เอามาจับ เลี่ยงให้นะครับเนาะแล้วก็จับคู่ให้นะครับถ้าหากว่าพี่น้องเห็นต่างจังไหนกับพี่น้องก็จับเบิ้งก็ได้นะครับเลขสามตัวนะครับผมสำหรับเลขสามตัวพี่น้องสามารถจับอีกก็ได้นะครับผมจับใส่เบิ้งนะครับพี่น้องจับใส่เบิ้งเด้อ อ่าลังหามันเป็นโศกเป็นหมาน้ำกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าที่แน่ๆก็เข้ามา เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องหนึ่งเจ็ดกับสองงวดแล้วครับผมหนึ่งเจ็ดนะ นะครับเนาะสองห้ากับงวดหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาสองเจ็ดกับงวดหนึ่งนี่นะครับผมเนี่ย ไล่กันมาเลยนะพี่น้องไล่กันมาเลยได้นะครับผม อ่ะครับผมพี่น้อง ก็ขอให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมนี่ก็เป็นแอดก็เป็นแนวทางให้นะครับผมในการนำเสนอเท่านั้นนะครับเนาะ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญลำลำเรื่อยๆนะครับเนาะถูกหวยรวยเบอร์นะกันสุผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสาธุเบิ่งแล้วจบแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับเนาะพี่น้องอ่ะพอกันคลิปหน้าครับผม